เดี๋ยวหัวเรียมลูก
มีไหม ดูมดดิเอาปีนปีน ปีนระวังเหลี่ยม ระวังเอาดึงที่นอนเอา เอา ระวังเหลี่ยม ระวังเหลี่ยม ระวังเหลี่ยมเอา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 ตัวอิจฉาเร็วเอาไปแล้วบาสุกัสระวังน้อง
ก็บอกน้ำก็บอกน้ำก็บอกน้ำเดี๋ยว
อืม
อย่าอิจฉาเราได้เปล่าเธอ
อันนี้เร็ว
ไปนู่นเลยบนโต๊ะนู่น
อันนี้
มาทางผีมาทางผี เอื้อ
อันนี้เร็ว
อีลาเลยมาทางผี
อันนี้เร็ว
มาทางผี
จับตัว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  อ่า
เอาเอามา
จับตัวจับตัวจับตัว
เอาปีนแล้ว อืม
ปะปะปะ ปะปะปะ
ไปไหน
ปะปะปะ ปะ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 
เล่นรองเท้า
แอะ
นะ
สกปรกไปฟังพูด มานี่มานี่
จะปีนจะปีนจะปีน
ว้ายเอาปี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 
รองเท้าอ่ะ
รองเท้า อ้วนมันกินรองเท้า
อืม
ไม่ใส่เอาไว้ข้างนอก ระวังน้องไหนหลังตู
ว้าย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 
ไปไปเอาเอาเอา
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
อืม
นี่พี่ แอะแอะปักปัก
อืม
เอาออกสิลูก
ดึงปลั๊กออกสิ
ฟังให้พ้นมือน้องนะลูก
มาทางพี่ มาทางพี่เอามาทางพี่ไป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  แล้ว
อืมอืม
หัดเดินนะหัดเกาะ
ไปบอกแม่บอกพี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 ่
จะเอ๋
ไม่ต้องมาให้มันเลย
เอาบ้าไปแล้วง่วง
ว่า ตึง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  อ่ะปีปี
จะปีนเลย
ไปเด็ก
อ่า
ก็จะไม่ได้
อ่า
ตัว
อ่า อ่าตัว อันนี้ได้แล้วได้แล้วนี่ลูก อ่าจับตัว จับตัวจับตัว เหมือนเขี้ยว เหมือนเขี้ยว
เ
จะลงจะลง
ในต้นนั้น
เลย
ต้นมันนาฝาแล้ว
นู่นนู่นนู่น
เขาจะกัดหนูเมื่อกี้
ทำไมไม่ดึงปลั๊กออก
เอ๊ะปลั๊กไฟสุกัสเอาปลั๊กไฟออกดิ
แอะแอะแอะ
มันไม่มีใครเสียบเอาออกเลยหนู
มาพี่มาพี่
เอาขึ้นเลยเอาปลั๊กไฟเอาออก
อ๋อรู้แล้วเล่นอะไร